โอ้ วันนี้ฝนตกอีกแล้ว จะไปค้าขายอย่างไร จะออกไปทำงานอย่างไรนะ อุปสรรคเหลือเกินกับการมีฝน ฉันเบื่อฝนเหลือเกิน เคยคิดแบบนี้ไหมสำหรับผมแล้วบางครั้งเมื่อหัวใจนั้นห่างไกลกับอัลลอฮ์ในบางช่วงบางคราว ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่หันกลับมาคิดใหม่นะครับ ในเชิงบวกๆว่าอัลฮัมดุลิลละห์เวลาที่ฝนตกเนี่ยเราได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลายคนนะครับเวลาที่ไปค้าขายอาจจะคิดว่าเวลาฝนตกเนี่ยคิดไปว่าโอ้ยวันนี้ค้าขายไม่ได้แน่เลย ไม่มีลูกค้า เพราะคงจะไม่มีใครหรอกที่จะฝ่าวิกฤตของฝนมาซื้อสินค้า แต่อันที่จริงแล้วครับ ถ้าเราเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราต้องคิดอย่างนี้เลยนะครับว่าเวลาที่อัลลอฮ์ให้พระองค์ได้ทรงให้ริสกีหรือปัจจัยเนี่ยให้ดังที่เราคิดไม่ถึงหรือคาดไม่ถึงเลยทีเดียวครับ บางทีลูกค้าเขาตั้งใจจะมาซื้อของกับเรา ถ้าหากว่าเป็นริสกีของเราเนี่ยพี่น้องครับ อย่างไรก็เป็นของเรา ถ้าเป็นริสกีที่อัลลอฮ์ทรงกำหนด ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม เราก็จะได้รับกีนั้น ฉะนั้นวันนี้ถ้าหากว่าฝนตก อัลฮัมดุลิลละห์ได้มีโอกาสได้กล่าวขอบคุณอัลลอฮ์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเรานะครับ ในหะดีษหรือวจนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือลาตะซุบบุดดะนะครับ ท่านทั้งหลายจงอย่ากล่าวร้ายหรืออย่าด่าว่าการเวลา การเวลารวมหมดเลยครับ ความร้อน ความหนาว ฝนตก ฝนไม่ตก อุปสรรคทั้งหมดนั้น เราผู้ศรัทธาจะไม่กล่าวร้าย หรือจะไม่บ่น แต่ถ้าหากว่าบ่น ผมหรือใครบ่น ก็ต้องรีบที่จะสารภาพผิดต่ออัลลอฮ์นะ กลับมาคิดใหม่ว่าเราได้มีโอกาสขอดุอา ถ้าหากว่าฝนตก อัลลอฮุมมะศอยยิบันนาฟิอันโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้ทรงให้ฝนที่โปรยปลายลงมาจากฟากฟ้านั้นเป็นฝนที่ยังประโยชน์ เป็นฝนที่ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์เหมือนดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าริสกีปัจจัยนั้นโปรยลงมาจากฟากฟ้า ฝนตกทำให้พี่น้องของเราใครที่ทำงานเกษตร ใครที่อยู่เรือกสวนไร่นาก็จะมีความดีใจ วันนี้ นึกอยู่เสมอเลยครับว่าถ้าฝนตกอัลฮัมดุลิลละห์ได้มีโอกาสขอดุอา ถ้าแดดร้อนเราได้รับสองความดีหรือมากกว่านั้นก็คืออดทน แล้วก็มีโอกาสได้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ถ้าหากว่าเกิดวิกฤตความยากจน เราจะได้เป็นคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ชิด เพราะในความเป็นจริงของมนุษย์เนี่ยครับ ถ้าไม่ประสบกับอุปสรรคอันใดแล้วเนี่ย บางทีอาจจะลืมอัลลอฮ์ก็ได้ แต่เมื่อเกิดอุปสรรคหัวใจน้อยๆของบ่าวนั่นแหละจะทำเร่งรีบให้เรานั้นไปสู่อัลลอฮ์ในการที่จะนึกถึงพระองค์ต่อไปนี้ผมตั้งใจเลยนะครับว่านับแต่นี้ต่อไปผมจะไม่กล่าวร้ายความยากลำบาก ผมจะไม่กล่าวร้ายความร้อน เพราะคิดอยู่เสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมาจากอัลลอฮ์และพระองค์จะทรงประทานริสกีที่ดีมาให้ วันนี้เราจะไม่กล่าวร้ายกับสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงประทานให้กับเรานะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ